เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Honda Accord ไฟท้ายก้อนเดียวครับ ราคาเบาๆ 34,000 บาทเท่านั้นครับ ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับคันนี้ เครื่อง F22 ครับ VTEC หัวฉีดครับ เกียร์ออโต้ เป็นตัวท็อปเลยนะครับคันนี้ ABS Airbag มีครบๆนะครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยทีเดียว ภายในเบาะหนังสวยงาม ครับช่วงล่างดีกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบครับ เครื่องดีครับ เครื่องดีเกียร์ดี เครื่อง VTEC ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ ห้องเก๋งสวยๆ แอร์เย็นเพลงดัง สีสันก็มีเก็บบ้างบางจุดนะครับ ล้อแม็กครับยางดอกดี ภาษีเต็ม เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้ครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ 34,000 บาทเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย คันนี้ผู้ขายเช็คอินไว้ที่ลำปางนะครับ เช็คอินไว้ที่ลำปาง สนใจนัดดูรถทดลองขับก็ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ